พระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์บ ริสุทธิ์บทจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเม อิสกาเร อิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตา อภิวาทกราบลงไปครับคำว่าอภิวาทคือหมอบกราบยกเว้นคนมีพานประธานไม่ต้องกราบ อัญชลี สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเม อิสกาเร อิตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตา อภิวาทกราบหมอบลงไปอัญชลี โสปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวังกาสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วอิเม อิสกาเร อิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันตา อภิวาท อัญชลีเอาวางพานดอกไม้ลงครับแล้วกล่าวคำอาราธนาสีหน้าก่อน ก่อนนั่งพับเพียบ ก่อนนั่งพับเพียบ เดี๋ยวตอนนี้ยังนั่งคุกเข่าอยู่ก่อนมะยังปันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายะ ตุติยัมปิมะยังปันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังปันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายะติสารเนนะสังหาปัญจศีลานิยาจามะเอานั่งพับเพียบลงครับรับ